สอบ พี โอ เน็ต วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สอบ โอเน็ต ป หก วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบ โอเน็ต ม สาม วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
แล้ววันนี้พี่อิงฟ้ามีข่าวดีๆมาฝากน้องอีกไหมคะ
มีค่ะ ข่าวแรก วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ทางโรงเรียนได้ใช้งบประมาณ และรับเมล็ดพันธุ์ต่างๆ เพื่อเพาะปลูกในแปลงเกษตรของโรงเรียน ซึ่งได้เป็นไปตามแผนการเพาะปลูกผลผลิตในแต่ละเดือน และหมายมุ่งทำเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับทุกๆคน จึงขอให้ทำความเข้าใจดังนี้ค่ะ การเข้าแปลงเกษตรเพื่อศึกษาเรียนรู้ย่อมทำได้ แต่การที่จะเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตในแปลงเกษตรของโรงเรียน อาจจะนำไป ศึกษาเรียนรู้ต่อที่บ้าน แต่ทำไปโดยไม่ได้แจ้งให้ทางผู้ดูแลรับทราบ นั่นจะเป็นสาเหตุให้ผลผลิตขาดแปลง ทางโรงเรียนปลูกทดแทนเพิ่มไม่ทัน และทำรายงานแจ้งที่มาที่ไปของผลผลิตไม่ได้ค่ะ ดังนั้นก่อนเก็บเกี่ยว ขอความกรุณาช่วยแจ้งคุณครูปริญญาพร ลุงอาทิตย์ ผู้ดูแลสวน หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ ข่าวที่สอง ผลการแข่งขันกีฬาหมากรุกไทย รายการชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงมุทิตาสว่างวงศ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เด็กหญิงเมขลาสว่างวงศ์ได้รับรางวัลผู้เล่นหญิงยอดเยี่ยม รุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนเก่งของเราด้วยนะคะ ข่าวที่สาม วันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน คณะผู้บริหารนำโดย ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ นางสาวเสริมพรบุญเลิศ และคุณครูเวรประจำวัน มายืนรอรับนักเรียนตั้งแต่เช้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ
ข่าวที่สี่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน นอกจากจะเป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้ว เรายังได้คุณครูคนใหม่เพิ่มถึงสามอัตรา และทางโรงเรียนนำโดยท่านผู้อำนวยการยังมอบ อุปกรณ์ผลิตสื่อสร้างสรรค์ชุดใหม่ให้กับพี่ๆนักข่าวน้อย PBTV นักข่าวน้อย PBTV จะได้ใช้อุปกรณ์ชุดใหม่ ในการนำผลิตสื่อสร้างสรรค์เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ผ่านช่องทางสื่อสารออนไลน์นะคะ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดี และผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านค่ะ ข่าวที่ห้า ต้อนรับข้าราชการครูบรรจุใหม่ โดยคณะผู้บริหารสำนักงานเขตห้วยขวาง และคณะ ครูผู้บริหาร ศึกษาทางโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ขอต้อนรับนางสาวพรวิภา วรรณราม สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ คณะศึกษาศาสตร์ และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี และนางสาวสุภานี งามสิริ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ภูมิลำเนาจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นครูบรรจุ ข้าราชการครูบรรจุใหม่ประจำเทอมนี้ ยินดีต้อนรับครูทั้งครูใหม่ทั้งสองท่าน เข้าสู่รั้วโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญค่ะ ข่าวที่หก วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญ นางสาวรัตนาสนั่นเอื้อ กล่าวต้อนรับและให้โอวาทแก่นักเรียนทุกท่าน ที่มาเรียนในวันเปิดเทอมใหม่วันแรก และได้ร่วมถ่ายภาพกับข้าราชการครูทุกท่านของโรงเรียนในวันเปิดเทอมใหม่ พร้อมให้กำลังใจคุณครู ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด
วันนี้ หมดเวลาของนักข่าวน้อยแล้ว แล้วพบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ